สวัสดีครับผมอูร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมชุดแรกก่อนนะครับตัวนี้เป็น ยาง all terrain นะครับเป็นยางซูแม็กนะครับซูแม็กนะครับตัวนี้จะเป็น เบอร์265 60 R18 นะครับ ซูแม็กตัวนี้จะมี265 70 R16 นะครับ265 60 R18 นะครับแล้วก็275 55 R20 นะครับจะมีอยู่3ไซส์นะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือขาวนะครับเป็นดอก all terrain นะครับผม นี่ครับ สำหรับ รถที่แต่งสไตล์ออฟโรดนะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับใช้ดีราคาไม่แพงนะครับอยู่หมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับ ต่อไปจะเป็นเบอร์255 50 R18 นะครับตัวนี้จะเป็นสำหรับสายซิ่งนะครับสายซิ่ง255 50 R18 เป็นยางแม็กซิโมนะครับแม็กซิโม ตัวนี้เส้นละ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับแม็กซิโม255 50 R18 นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปชมล้อยางป้ายแดงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อ D-Max นะครับ Isuzu D-Max ขอบ 16 นะครับตัวนี้ผมเอามาประกอบยางกับยางป้ายแดงนะครับ205 R16 นะครับ Dunlop 205 R16 ตัวนี้เป็นยางถอดป้ายแดงปี 23 นะครับสัปดาห์ 27 ปี 23 นะครับสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ ตุ่มชัดๆทุกเส้นนะครับผม ตัวนี้นะครับล้อพร้อมยางอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ 13,000 บาท ต่อไปเป็นล้อ D-Max นะครับตัวนี้จะมาประกอบกับยางใหม่นะครับยางใหม่ Dunlop 215 70 R16 นะครับ215 70 R16 เป็นรุ่น LT 30A นะครับเป็นยางใหม่ปี 23 นะครับยางใหม่ปี 23 นะครับ นี่ครับยางใหม่นะครับ ยางใหม่ปี 23 นะครับ Dunlop ชุดนี้นะครับอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาท ล้อ D-Max ป้ายแดงประกอบกับยางใหม่215 70 R16 นะครับ Dunlop ปี 23 ครับ 14,000 บาทนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นล้อ City Turbo นะครับ City Turbo ขอบ 15 นะครับขอบ 15 ติดยาง Maxxis 185 60 R15 นะครับ185 60 R15 เป็นยางปี 24 นะครับปี 24 นะครับถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับรถใหม่นะครับ นี่ครับตุ่มชัดๆนะครับถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ ตุ่มหน้ายางชัดๆทุกเส้นนะครับทุกล้อ ชุดนี้นะครับ4ล้ออยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทใส่แจ๊ส แล้วก็ซิตี้นะครับแล้วก็ BO นะครับตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับเป็นล้อขอบ 15ครับล้อแม็กขอบ 15ถอดป้ายแดง4ล้อ 9,900 นะครับผม ต่อไปเป็น Bridgestone นะครับ Ecopia EP 150นะครับ Ecopia EP 150 ตัวนี้เป็น เบอร์ 17565 R14 นะครับ 17565 R14 นะครับ ตัวนี้เป็นยางปลายปี 23 นะครับ สัปดาห์ 43 ปี 23 ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ สี่เส้นหน้ายางตุ่มยังอยู่นะครับผม ถอดจากรถใหม่ ตัวนี้ใส่รถเก๋งอีโคคาร์ที่เป็นขอบ 14 ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทพร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยครับ ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไป ดิ Bridgestone นะครับ 21570 R15 นะครับ 21570 R15 เป็นเบอร์ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับ ตัวนี้เป็นยางปลายปี 23 ครับ สัปดาห์ 47 ปี 23 เป็นยางถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ สีเส้นหน้ายางยังอยู่นะครับ ตุ่มยังอยู่นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ 21570 R15 นะครับ สี่เส้นอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท พร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไปเป็นโปรโมชั่นยางใหม่ดันลอปนะครับ ยางใหม่ดันลอปตัวนี้เป็นเบอร์ 39.5 R15 นะครับ ใส่รถตัวสูง ที่เป็นขอบ 15 นะครับ จะเป็นเบอร์ตรงของพวกวีโก้ตัวเก่านะครับวีโก้แล้วก็สปอร์ตไรเดอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นสตาร์ด้าตัวเก่าที่เป็นตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับ เป็นดอก AT นะครับ ดอก AT นี่ครับ เป็นลายดอก AT5 ของดันลอปนะครับ ดอก all terrain นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสี่เส้นจัดให้ไม่แพงครับ 11,200 บาทนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ต่อไปเป็นยางถอดป้ายแดงนะครับ 205 R16 นะครับ 205 R16 Dunlop AT20 นะครับ เป็นยางถอดป้ายแดงปี 23 นะครับ ปี 23 สัปดาห์ 33 ปี 23 นะครับ นี่ครับสี่เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ถอดป้ายแดง นะครับ ชุดนี้นะครับ 205 R16 ใส่รถกระบะตัวเตี้ยขอบ 16 ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทพร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไป 255 70 R17 นะครับ 255 70 R17 Bridgestone Dueler HT นะครับ 685 นะครับ Dueler HT 685 ตัวนี้เป็นยางปลายปี 23 นะครับ ยางปลายปี 23 นะครับ ถอดจากรถใหม่นะครับ ถอดจากรถใหม่ นี่ถอดจาก Ford Next Gen นะครับ ใส่รถตัวสูงที่เป็นขอบ 17 ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ 255 70 R17 นะครับ 255 70 R17 ปลายปี 23 4 เส้น 13,500 บาทครับ 13,500 บาทนะครับ ต่อไป 255 70 R17 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกันทุกอย่างครับ ต่างกันแค่ปีนะครับ ตัวนี้ผลิตปี 24 นะครับ ผลิตปี 24 นะครับ สภาพสวยๆเหมือนกันนะครับ สีเส้นชัดๆนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนะครับ ยางปี 24 นะครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็น Bridgestone Dueler HT 684นะครับ Bridgestone Dueler HT 684 ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 26565 R17 นะครับ 26565 R17 ตัวนี้สัปดาห์ 34 ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 34 ปี 23 ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับ ตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ สวยๆทุกเส้นนะครับ สวยๆทุกเส้น ตัวนี้ 26565 R17 ปี 23 นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท ต่อไปเป็นโปรโมชั่นยางใหม่นะครับ ยางใหม่ตัวนี้จะเป็นโยโกฮาม่านะครับ โยโกฮาม่ารุ่น G94 นะครับ โยโกฮาม่า G94 เบอร์ 26565 R17 นะครับ 26565 R17 เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ ปี 24 นะครับ นี่นะครับโยโกฮาม่านะครับ ยางใหม่ ปี 24 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น G94 นะครับ มีโปรอยู่นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อไป Dunlop AT 22นะครับ 26565 R17 เหมือนกันนะครับ 26565 R17 รุ่น AT 22ครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับ นี่ครับ 26565 R17 ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป Dunlop EC 300นะครับ ตัวนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ EC 300 185 60 R15 นะครับ ราคาโปรเหมือนเดิมนะครับ 4 เส้น 7,000 บาทนะครับ 4 เส้น 7,000 บาทนะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับ Dunlop 185 60 R15 นะครับ 185 60 R15 ใส่รถเก๋งเล็กนะครับแจ๊สวีออสยาริสมาสด้า2นะครับนิสสันมาร์ชได้อีกหลายรุ่นนะครับที่เป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งเล็กนะครับ ที่เป็นขอบ15 ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับผม4เส้น 7,000 บาทนะครับ4เส้น 7,000 บาท ต่อไป Dunlop ตัวนี้จะเป็นยางตรงรุ่นของ Revo Rocco นะครับ Revo Rocco ขอบ 18 นะครับ เป็นเบอร์ 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 เป็นรุ่น AT 25นะครับ เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ ยางใหม่เขาจะเคลือบสีฟ้ามานะครับ กันเลอะนะครับ เวลาขนส่งมันจะเลอะนะครับ ถ้าเขาไม่เคลือบสีฟ้ามา อันนี้เดี๋ยวล้างน้ำก็จะเป็นสีขาวนะครับ ล้างน้ำแล้วจะเป็นสีขาว ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้น 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาท ต่อไป Dunlop AT 25เหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัวหนังสือขาวตัวหนังสือดำนะครับ ตัวนี้ลดเยอะถูกมากๆนะครับ รุ่นเป็นรุ่นAT 25เหมือนกันนะครับ AT 25 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 นะครับ Dunlop นี่ครับลายยางครับ ลายเดียวกันฮะ ต่างกันเป็นแค่ตัวหนังสือขาวกับตัวหนังสือดำแล้วก็ปั๊มข้างตัวนี้จะเป็น PT นะฮะ เป็นยางใหม่ปี 24 เหมือนกันนะครับยางใหม่ปี 24 ตัวนี้ 4 เส้น 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับที่ติด Fortuner มานะครับ Dunlop AT25 นะครับ ข้างๆจะปั๊มว่า PT นะครับ Gantech PT นะครับ AT25 16,500 บาท ต่อไป ตัวนี้เป็นโยโกฮาม่านะครับ รุ่น G94 นะครับโยโกฮาม่า G94 นี่ครับ265 60 R18 นะครับโยโกฮาม่า G94 265 60 R18 นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 4 เส้นลดเหลือ 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใส่ถุงให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับโยโกฮาม่าใช้ดีมากๆ ตัวนี้แบรนด์ดีมากครับ ต่อไป Falken นะครับ Falken 235 60 R18 นะครับ235 60 R18 ใส่พวก SUV นะครับ พวก Captiva นะครับ แล้วก็ CRV ครับ CRV ตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับยางใหม่ นะครับ ตัวนี้ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ4เส้น 11,600 บาทนะครับ 11,600 บาท Falken นะครับ Falken ตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ผลิตที่ไทยนะครับ ต่อไปสำหรับขอบ 16 กระบะนะครับ ขอบ 16 กระบะมีโปรโมชั่น Dunlop นะครับ ถูกมากๆนะครับ ตัวนี้ 265 70 R16 นะครับ265 70 R16 เป็นรุ่น AT22 นะครับ AT22 นะครับ265 70 R16 เป็นยางตัวหนังสือขาวนะครับ ยางตัวหนังสือขาว Dunlop ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับลดเยอะมากๆครับ ต่อไปเป็น 245 70 R16 นะครับ Dunlop AT22 เหมือนกันนะครับ Dunlop AT22 ครับ2จะเป็นเบอร์ 245 70 R16 ครับยางใหม่ปี 24 ตัวนี้ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาท 245 70 R16 ถ้าเป็น 265 70 R16 จะแพงกว่า 1,000 บาท จะเป็น 12,000 บาทครับต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไป 225 70 R15 นะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับ ที่เป็น ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้เป็นดอก AT5 นะครับ เป็นดอก all terrain นะครับสำหรับสายแคมปิ้งเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับสำหรับรถตัวเตี้ยที่ไม่ต้องการยกสูงนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปดัดแปลงช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 9,600 บาท เอ้ย ถูกแล้ว 4 เส้น 9,600 นะครับ 9,600 บาทนะครับ Dunlop 225 70 R15 นะครับ เป็นรุ่น AT5 นะครับ AT5 นะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่น Dunlop 215 70 R15 นะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกลายเรียบๆนะครับ เป็นดอกสำหรับเน้นวิ่งทางเรียบนะครับ เป็นรุ่น LT 37นะครับ LT 37นะครับ ตัวนี้ยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 ตัวนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ 4 เส้น 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท ต่อไป ยางใส่ Civic นะครับ Civic ขอบ 16 แล้วก็ Altis ขอบ 16 นะครับ จะมี 2 ตัวนะครับ หลิงหลงนะครับ ตัวนี้เป็นยางปี 23 นะครับ เป็นยาง Made in Thailand นะครับ หลิงหลงตัวนี้แท็กซี่ใส่กันเยอะมากนะครับ ราคาไม่แพง 4 เส้น อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับ มีรับประกันให้ 1 ปีนะครับ ต่อไปเป็น Dunlop นะครับ 2 2 205 55 R16 ตัวนี้เป็นรุ่น EC 300นะครับ ตัวนี้ก็มีโปรลดราคาอยู่นะครับปกติ 11,000 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 9,400 บาทนะครับ 9,400 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับ เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 23 ครับหลิงหลงปี 23 นะครับ ต่อไป Dunlop 215 65 R16 ตัวนี้จะเป็นเบอร์ตรงของ Vigo Revo ที่เป็นขอบ 16 นะครับ Dunlop ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 4 เส้น 9,900 บาทครับ 9,900 บาท ต่อไป Dunlop Gantech PT3 นะครับเป็น Gantech PT3 ตัวนี้เป็นเบอร์ 215 70 R16 นะครับ 215 70 R16 นะครับ ตัวนี้นุ่มมากๆนะครับ ใช้ดีนะครับ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้นะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 9,900 นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่ 4 เส้น 9,900 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น Revo นะครับ Revo ตัวนี้ประกอบกับยาง Dunlop 205 R16 นะครับ ถอดป้ายแดงปี 23 นะครับ ถอดป้ายแดงปี 23 205 R16 นี่เบอร์ยางอยู่นี่มืดเลยฮะ มองไม่เห็น ตัวนี้เป็นล้อป้ายแดงประกอบกับยางป้ายแดง 205 R16 Dunlop ตัวนี้ 13,000 บาทนะครับ 13,000 บาท ตัวนี้จะเป็นล้อ Revo ป้ายแดงประกอบกับยางใหม่ 215 70 16 ปี 23 นะครับ Dunlop ตัวนี้ก็อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นล้อไททันนะครับ ไททันตัวใหม่นะครับ ไททันตัวนี้ติดยาง 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 ตัวนี้มันจะมืดนิดนึงนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ติดยาง Bridgestone 265 60 R18 ปลายปี 23 นะครับ สัปดาห์ 37 ปี 23 นะครับ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ ตุกหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ สีเส้นยังอยู่นะครับ ถอดจากรถใหม่ ชุดนี้นะครับล้อพร้อมยางอยู่ที่ 24,500 บาทนะครับ 24,500 บาท ถ้าแยกยาง 19,000 บาทครับตัวนี้ ต่อไป Fortuner นะครับ Fortuner ขอบ 20 นะครับ 29,500 บาทครับ Fortuner ขอบ 20ล้อป้ายแดงปี 24 นะครับป้ายแดงปี 24 ตัวนี้ขอบ 18 นะครับ 28,500 บาทครับป้ายแดงปี 24 เหมือนกันนะครับ Fortuner นะครับ ปาเจโร่ก็มีนะครับปาเจโร่มีหลายชุดนะครับ สนใจล้อยางตัวไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ 0846923892 นะครับร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับผมมีดันลอปเข้ามาใหม่ สำหรับรถเก๋งเล็กนะครับดันลอป195 50 R16 นะครับ195 50 R16 ตัวนี้เป็น ยางดันลอปนะครับใส่รถเก๋งนะครับแจ๊สวีออสยาริสที่เป็นขอบ 16 นะครับ แล้วก็มาด้า2นะครับตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ Made in Japan ปี 24 นะครับ Made in Japan ยางใหม่ปี 24 เดี๋ยวปียางอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ ปี 24 นะครับ นี่ครับเข้ามา ประมาณ 40 เส้นได้นะครับ 40 เส้นได้ตัวนี้มีโปรอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทเป็นยาง Made in Japan ด้วยนะครับ Made in Japan ตัวนี้ดีมากๆนะครับน่าใช้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ4เส้น 8,500 บาทนะครับสนใจตัวไหนโทรมาสอบถาม 0846923892 นะครับร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับผม เนี่ยครับยางมีหลายตัวนะครับยางซิ่งซิ่งก็มีนะครับ2427นะครับ อันนี้จะเป็นดันล็อปนะครับ ยาง all terrain ก็มีหลายตัวนะครับสนใจตัวไหนก็ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับผม แต่วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ